เชิญค่ะท่านอุบะ
เชิญค่ะเดี๋ยวเรามาทานน้ำทำท่าก่อนนะคะ
เชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ ไป
ทางนี้ค่ะท่านอุบะ
ถ้าทุ่ม ทุ่ม
ทุมเชิญเลยค่ะท่านอุบะค่ะ
เชิญค่ะท่าน
เชิญเลยค่ะ
ทุม ทุม ทุมเอาน้ำเอาท่ามาให้ท่านอุบาทานหน่อยแล้ว
คุณป้าคะ ค่ะ
ท่าน
ท่านอุบะจะกลับแล้วค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวให้ทุมไปเรียกแท็กซี่ให้
อุ๊ยไม่ได้นะคะท่านอุบะคะ
นั่นน่ะสิ
ท่านอุบะต้องอยู่ช่วยพวกเราไล่ผีบ้าพวกนั้นก่อนนะคะ
ใช่สิ
หนู เรื่องผีน่ะ ท่านอุบะไม่คุ้นเคย
อุ๊ยตาย ท่านก็ ตามใจ น่าจะอยู่เป็นเพื่อนกันสักหน่อยก็ได้ หนูนา
ค่ะ
ไปดูยายทุมสิ ให้เอาน้ำเอาท่ามาให้ท่านทานเนี่ยตู้เย็นอยู่บางลำพูหรือไง
ค่ะค่ะคุณป้าท่านอุบะรอสักครู่นะคะ ทุม
ทานน้ำก่อน
ทุม ปทุมา ปทุมา นางทุม หายไปไหนของมันเนี่ย นางทอม
อุ๊ยขา
นี่
อุ๊ย
แกหายไปไหนของแกมาเนี่ย
โอ
ฉันตามหาแกรอบบ้านเลย
๊ย คือ ทุมไปซื้อส้มตำมาค่ะ แต่ว่า คุณนาเข้ามาได้ยังไงอะคะ
ทำไม
ก็ทุม ล็อกกุญแจประตูใหญ่แล้วก็ คล้องกุญแจประตูเล็กไว้ด้วยอะค่ะ
BUGABOO อินเตอร์